สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำคลิป ตกปลาที่เกาะโบราณนะครับ ซึ่ง ในระหว่างทางที่ผมไม่ได้ทำคลิป แบบฟิต
1,000 ปี
ผม กับน้องก็เวล ขึ้นนะ น้องผมเวล100ผมเวล54เมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยผมตกได้เมกาโลดอน ว้าว
ตัวบักใหญ่ แต่อย่าพูดถึงผมเลย ผมติดลูน่าด้วยสองตัว
ใช่ น้องผมตกติดลูน่า
น่าไม่ติดผมเอาไปเปลี่ยนของสีเปลี่ยนโอเค
โอเค ผมก็จะเล่านะครับว่าผมได้อะไรบ้าง คือผมเนี่ย ตอนแรกผมมีเงิน1,000ผมจะกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่ง มีเงิน1,500แล้วผมก็เอาปลาในคลังทั้งหมดไปขายได้มา25,000น้องผมก็เลยบอกว่า ไปซื้อเบ็ด ไอ
15,000
เบ็ดที่ผมใช้อยู่นี่แหละเบ็ดหิมะ ผมใช้ยาวเลย
โคตรดีตกไม่กันร่อนได้ด้วยเบ็ดเนี่ย
แล้วผมก็ไป enchant ได้แฮสตี้
โคตรดวงดีอ่ะ
นะครับผม แล้วช่วงนี้ผมก็ตกได้ปลาดีๆเยอะขึ้นนะ
ตกได้มอไซค์ซอรัส โคตรฟิน ลูกตกได้มันโมซาซอรัส
ซึ่งคลิปนี้ เราจะมาคิดคอนเทนต์แบบสดๆร้อนๆในกลางคลิปเลยครับทุกคน คืออะไรตุน
น่าจะตกปลาแข่งกันนะ ไม่งั้นก็เปรียบเทียบเบ็ดอ่ะ เสียงอะไร
ต้องผ่อนเสียง
เอือ
โอเค งั้นเอางี้
อะไรนะกันไม่ได้
เราจะทำคอนเทนต์ ที่ น่าจะเป็นคอนเทนต์ล่าสุดเลยเกี่ยวกับมาฟิต แข่งตกปลาเหมือนเดิม
แล้ว
แต่ว่าเราจะไม่ได้ดูที่ราคานะ เราจะดูที่น้ำหนักครับทุกคน
โอ้ถ้ามาน้ำหนักนี่ ละ
คนแพ้ จะต้องอะไร ให้โหวต
คนแพ้
ซึ่งการโหวตมี2คน What the fuck
ผู้จอ
โลเสนอให้
เหลือปลาตัวนั้นที่เราตกได้
ไม่นะ ข้อเสียปลาตัวนั้นที่เราตกได้มันดูไม่สนุกเท่าไหร่ เราต้องเป็นการรับประทานครับทุกคน รับประทานพริกครับทุกคน ชิลลี่ครับทุกคน
ที่ไทย
แต่เราไม่รู้จะเอาพริกมาจากไหน เพราะฉะนั้น
ขโมย คนนั้นต้องกินไอ้ขนมที่เผ็ดที่สุดในร้าน
ขนมที่เผ็ดที่สุดในร้าน
มันต้องกินพริกป่น
no มา งั้นสรุปกินของเผ็ดแล้วกัน คนชนะจะได้เลือกว่าจะให้คนแพ้กินอะไร เพราะฉะนั้น
ผมไม่เลือกเลย
เริ่มนะครับ
แต่ถ้าเป็นผมผมไม่เลือกเลย
เอาปลาอะไรก็ได้แต่ขอแค่น้ำหนัก เยอะที่สุด แล้วเราสองคนจะเอาปลาตัวนั้นมานำเสนอครับ แล้วผมไม่รู้นะ ถ้าไข่ตุ๋นเขาตกได้เขาจะเอาปลาอะไรมาเสนอ แต่เราต้องแยกกัน
ไม่กัน
แยกกันตก ตัวมาตัวอีกฝั่งนึงดิ
ไม่ได้ตกบนนั้นเลย
โอเค เราจะมาเริ่มกันครับทุกคน
ผมไม่ตก
โอเค ผมจะเริ่มปลาตัวแรกครับ ปลาตัวแรกก็เป็นปลาไก่ๆนะ
มันจะได้ต่อมาเลย
ปลาดาว ทุกคนอาจจะถามว่ามันต่างอะไรจากเดิมที่จากตอนนั้นผมเวล 20 กว่ามา 55
นี่มันต่างกันมากเลย
มันต่างนะครับ เพราะว่าระหว่างทางผมไม่ได้ฟาร์มเวล ผมฟาร์มปลาครับ
มา
ฟาร์มปลาแบบหลายตัวเลย ทั้ง mythic ทั้งอะไร blah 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 อ้าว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 เดี๋ยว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 
ป้าเหรอ
ปลาหมึกตก เอ้ย ปลาหมึกออก
ไม่ใช่เฮ้ยไม่ปลาหมึกออกว่ะ
โห ตัวใหญ่ด้วยนะนึกว่า big นะ big นะ
อันนี้ไม่ใช่บิ๊ก
เออว่ะ ก็ไม่ใช่ ดูดีๆนะ ไม่น่า big
ถ้าเมื่อกี้ผมมีสกิลว่าแบบบิ๊กแต่ไม่ใช่ปลาหมึก
แล้วปล่อยเลยเหรอ ตกได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
โอเคใน
ผมแนะนำให้เราไปซื้อเคมีวัดถ้าเราตกมันมีโอกาส20% พูดจะทำให้ปลาบิ๊ก มันจะเพิ่มราคาไม่เท่าไหร่แต่ถ้ามันเป็นปลาหมึกที่สุดโคตรเท่
โน่เน้นราคา
โคตร
เสร็จแล้วเราก็ไม่ค่อยอยากได้บิ๊กด้วย
ที่อยากได้ปลา มันจะ
เออทำไมมันดิ้นเยอะจังเนี่ย
ดู
ดิ้นเท่าเมกาโลดอนเลย
ถ้าหลุดเย้ ถ้าหลุดมาสองตัวแต่ถ้าไม่หลุด
โอเคทุกคน ในระหว่างที่ผมกำลัง เล่นแบบฟิต หลังจาก ผมกลับมาเล่นอีกครั้งก็ ผมก็ตกได้ปลามิติกบาบาบา ได้ มี นั่นแหละ ผมก็จะ เวลมันอาจจะดูไม่ต่างเท่าไหร่ จากเดิม แต่ ตังผมก็ขึ้นนะ แต่ก่อน 20,000 นี่หายากจัดเลยนะสำหรับผมอะ ตอนเนี้ย
โคตร
40,000 50,000 หาอย่างง่าย
ง่ายๆที่เราตกไม่นาน
ได้เฮลิคอปเตอร์ครับ
เฮลิคอปเตอร์อะไร เดี๋ยวนี่ดี เดี๋ยวขอเปลี่ยนแป๊บ เปลี่ยนโซ่ก่อนเลย โซ่ลงไม่แค่ เลย
ทุกคน
เราจะมาจับเวลา 15 นาที ว่า ใคร ปลาจะปลาของใครหนักที่สุด
เฮ้ย แม็กตกไหม โอเค ถ้าตกแม็กก็นับนะครับ ไปด้วย let's go โอเค ตอนแรกว่าจะไปดูน้ำหนักปลา อยู่ดีๆ ตืด ปลาหมึกผมอยู่ไหน อ๋อ นี่ไง เฮ้ย น้ำหนักน้อยจัดเลยอะ ปลาหมึก700ไปเลย ไปเลย ไปเลย
นึกเอง
อยู่นั่นน่ะทางซ้ายนิดนึงอ่ะ เห็นยัง เออ จอด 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 เข้าไปเลย
มันเลย
นั่นไง คุณไม่เห็นเหรอ เออ เครื่องมันไม่โหดเท่าไหร่ ตกอยู่ใจกลางเลย เออ
เอาละใครจะตกให้ก่อน
มาดูครับใครตกได้ก่อน แต่ดูที่น้ำหนักเหมือนเดิมนะ
เหลือตัวนี่นะ
ผมจะได้มา2ตัว
แล้วเราก็จะมีแค่ที่เหลือเดียว ไม่มีทางหรอก ไม่ทาง ไม่สามารถ เราจะชนะแน่
โอ้ย ผมได้ปลาแดนครับ
ถึงแม้ว่าจะโลที่คุณครับ แต่ผมไม่รู้ ไม่รู้
เดี๋ยว ต้องใช้เหยื่ออะไรอยู่
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ มาเลยเหยื่อสาหร่าย เหยื่อที่รักที่สุดใน จักรวาลหำปด
เดี๋ยว มีของที่ยังไม่มีแบบไหนได้สักสอง
โอ้ย
ถ้าเกิดคนดูเรา ไม่มีอะไรคุณจะ
ไก่เหรอ ไก่ก็อย่าดูถูกนะ
ได้จะกี่เหลือจะเข้าเลย
ฮะ ได้เหรอ ก็ได้เหรอ
ใช่คุณได้
โอ้มันจะได้ไวอะไรขนาดนั้น ขอร้องให้มันทำหลุดหน่อย เอาได้แล้ว เอ้ยไม่ใช่ โอ้ ดูบิด โอ้ หินลิลิก
มันก็เสียงดังเสียงดังเด็กเลย หยุดหยุด
ไม่ได้ฟังเสียง ดูสีแวบแรกนึกว่าใช่
หาแน่หาแน่หยุดแน่หาแน่หาแน่
เฮ้ยเพื่อหลุดหน่อย เราไม่เคยได้เลยนะ
ที่ไหน
เออ ขี้โม
ยัง ไอ้เพื่อนมาก็ได้เลย โอ้ โอ้มาเอาปลาตัวนี้เลย
โอ้ โอ้ โอ้อะไรเนี่ย
โอ้ตกเป็นเชื้อซะด้วย
ดูดูดูมาดูมาดูครับ
มีแอคไหมมีแอคไหม
โอ้โห โคตรน่าดูครับทุกคน เฮ้ย ดูเดี๋ยวตัวของมันตัวเล็กไหม <laughs>
โอ้ โอ้ โอ้โอ้
ของผมก็มีนะพี่
เยโด โอ้ยมีใครจะอยากอะไร
ปะกลับกัน โอ้
โอ้ยใครที่เรา
โอ้โห
ไปยากมากเลย
ไป ทุกคน ตอนแรกว่าจะไม่ได้อยู่ได้เจว่าจะได้แยกเกาะกันละ ที่ไหนได้ ยังมาเจอกันเหมือนเดิม ยังมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
อืม อืม
ไม่หมายถึงว่าตอนที่เราเริ่มทำคอนเทนต์เนี่ย คอนเทนต์แข่งตกปลาเนี่ย นึกว่าเราจะแยกเกาะนะ แต่ว่า อยู่เกาะเดียวกันนั่นแหละ
นี่คือ
เดี๋ยวอยู่แค่คนละทางอะ แต่ว่าห้ามเอาปลาของเก่าที่เราตกมาได้
อืม
<coughs> มาโชว์นะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยทำเลย
เราจะรอจนกว่าทุกคนจะมีปลามาเสนอนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้
อืม
เออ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 
หมา ไม่คงไม่มีเลย จะหลอกหลอนพวกเลยหรือไง
มันก็ไม่หลอกหลอนนะ ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น
โอ้ อ๋อครับอ๋อผมรู้แล้วทำไมถ้าเป็นใช้เบ็ดมันแต่เอาเบ็ดเดินมา
ฮะ
เอาเบ็ดเดินมันก็ไม่ได้
ก็ไม่รู้อ่ะ อ้าว โอเค
โอ้